ครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการเอา ถอดลูกหมากปีกนกล่างนะครับนะก็ มีด้วยกันอยู่2วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือ การตอกนะครับ การตีนะครับ การตีนะครับ ส่วนวิธีนี้ก็คือใช้การดูดนะครับ ก็คือ เราจะไม่เอาลูกหมากนี้แล้วก็คือมันเสียแล้วนะครับวิธีการก็ใช้ตัวดูดแล้วก็ตามไปครับ ตามไป ออกหรือเปล่าเนาะออกไปหัก การถอดลูกหมากปีกนกนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะเอาลูกหมากนี้ ออกจากเบ้านะครับ ออกยังไงครับมาดูนะครับ ช้าๆพี่ช้าๆ อีกครับอีกช้าๆมา เลยครับ ช้า อีกครับพี่ลองดิแทง ลงอีกครับ อีกนิดอีกนิด อีกนิด อีกครับ อีกครับ อีกนิดนึง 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 นะครับให้มันหลุด ออกเนี่ย ทีนี้ขึ้นครับขึ้นลิฟต์ขึ้น กดลิฟต์ขึ้นครับ อีกครับขึ้นเลยครับขึ้นเลย ขึ้นเลยครับตรงนี้ระวังมันดีดนะครับ ขึ้นนะครับขึ้นล็อกเลย ก็ ลงครับลงให้ล็อกครับ จากนั้นนะครับถอดลูกหมากถึงนกล่าง โดยใช้เบอร์14และเบอร์17นะครับ สี่ตัวครับน็อตสี่ตัว ตายหลวมก่อนครับเราเอาบล็อกลมยิง หนึ่งสอง จากนั้นใช้บล็อก เป็นการถอดลูกหมากปีกนกล่าง ครับนี่ก็จากนั้นก็ โยกโยก แล้วก็ นี่ครับ เป็นลูกหมากปีกนกล่างนะครับ มัน แน่น มันฝืดนะครับมันฝืด นะซึ่งมันไม่สามารถอัดจระบีได้ นะครับมันมีหลวมกับฝืดนะครับ ก็ไปตรวจเช็คนะครับนี่คือลูกหมากปีกนกล่างนะครับเราทำการเปลี่ยน ก็คือ อาการก็คือพวงมาลัยหนักนะครับเวลาหักพวงมาลัยแล้วคนขับรู้สึกว่า มันหนักนะครับ หักซ้ายหักขวามันหนัก โอเคนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ เราจะมาใส่ลูกหมากปีกนกล่างนะครับนะใส่ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ก็ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนะโอเคมาดูใกล้ๆครับมีของใหม่นะครับ มีการใส่นะครับแกะมานะครับ แล้วก็ เอาหัวคว่ำลงนะครับอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนลูกหมากปีกนกบนนะครับเปลี่ยนแต่ลูกหมากปีกนกล่าง นะครับมันก็เลยจะยากนิดนึง ก็ใส่ หัวคว่ำลงนะครับแล้วก็เสียบน็อต ตัวเมียอยู่ข้างล่าง มีน็อตสี่ตัวครับ อันนี้คือเราไม่ได้เปลี่ยนลูกหมากปีกนกบนนะครับ คือบางคนเขาจะถอดข้างบนก็ได้นะครับนะแต่ผมไม่ได้ถอดนะถ้าถอดข้างบนอาจจะง่ายกว่านะครับ ถอดน็อตสี่ไอ้น็อตสามตัวตัวบนนะครับ ลูกหมากปีกนกบนมันจะง่ายกว่า แล้วแต่ คนชอบ แต่อย่างนี้อาจจะยากหน่อยนะครับ อาจจะยากหน่อยเพราะว่า ทอร์ชั่นบาร์มันดีด โอเคมาใช้บล็อกลมเลยนะครับ จากนั้นใช้ ด้ามขันแข็งนะครับอัดอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าบล็อกลมบางทีมันไม่แน่นพอครับ ดึงตึงๆมือ เบอร์17นี่คือการใส่ ลูกหมากปีกนกล่างเข้ากับตัวปีกนกนะครับ เอาลูกหมากใส่ไปกับปีกนก นะครับ ก็ ตอนนั้นเป็นไงบ้าง จะเทียบก่อนนะครับ บล็อกเบอร์17นะครับ อันนี้คือเราไม่ได้ถอดลูกหมากปีกนกบนนะครับมันก็อาจจะยากนิดหนึ่ง เพราะเราไม่ได้เปลี่ยน แต่บางคนเขาจะใช้วิธีการคือถอดน็อต3ตัวนี้ครับถ้ากรณีที่ไม่เปลี่ยนมาเห็นครับ ถ้าเรากรณีที่เราไม่เปลี่ยนลูกหมากปีกนกบนเนี่ยเขาจะถอดน็อต3ตัวนี้ เพื่อให้มันอิสระนะครับแต่ว่า คันนี้มันมีเซ็นเซอร์ ABS นะครับระวังมันขาด นะครับ นี่เปลี่ยนนะ ด้ามขาแข็ง นะครับ เราต้องอัดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าบล็อกลมมันแน่นไม่พอครับ ตึงๆมือครับ ขันฝั่งตัวเมียนะครับล็อกฝั่งตัวผู้ เราจะทำการใส่ลูกหมากปีกนกครับเข้าไปที่ ดุมล้อนะครับชุดดุมล้อนะครับ ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็น torsion bar นะครับมันดีดนะครับนะอันตรายนะครับ ก็ต้องค่อยๆระวังนะครับโอเคครับบอลลงดิฟครับ นะครับ ลองดีๆนะครับ ถ้าเราถอดปีกนกบนนะมันจะง่ายนะครับนะแต่นี่เราไม่ได้ถอดนะครับ ช้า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 อ่ะลงครับ อีกครับ ลงอีกครับ อีกครับอีกลองดีดนะครับ อีกครับ อีกประมาณนิดนึง ดูขาลิฟต์ด้วยนะดูขาลิฟต์ด้วย อ่ะทีนี้ขึ้นครับ พอก่อนครับเห็นไหมครับ ระหว่างแล้วเราก็คาน็อต ดูรูน็อตด้วยครับอ่ะบอลขึ้นอีกครับ อ่ะขึ้นอีกครับ พอ ครับ นี่คือวิธีการใส่นะครับจากนั้นเราทำการขันน็อตใหญ่นะครับ เบอร์อะไร 22 24ครับ24ดูรูเป็นล็อกครับ เวลาที่เราขันลูกหมากครับ ขันเข้าห้ามคลายออกนะครับโดยเด็ดขาดนะครับ ขันนะครับ ห้ามคลายออกโดยเด็ดขาดนะครับเพราะมันเป็นลูกหมากนะครับเป็น taper นะครับ ขันเอาเลยครับ ดูตำแหน่งดูล็อก นะครับ แล้วเราก็ทำการล็อกปิ๊ง เราพยายามเอาปิ้นออกมาข้างนอกมันจะได้ ง่าย นะครับ แล้วเราก็ถ่างปิ้น ลง เห็นไหมครับ โอเคนี่ครับเป็นการล็อกปิ้น แล้วก็พับตัวนี้ไป ตรงนี้ก็อยู่แล้วครับ โอเคนี่เป็นการใส่นะครับ ลูกหมาก ปีกนกล่างนะครับนะก็ ระวังนิดหนึ่งนะครับตรงนี้บางคน อาจจะถอดนะครับ ถอดน็อต3ตัวนี้ก็ได้นะครับนะเพื่อที่จะได้เกิดก็คือเราใส่จากข้างล่างแล้วค่อย ดีดนะครับทอชั้นไม้ขึ้นมาแล้วใส่ข้างบนมันจะปลอดภัยกว่าแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ถอดก็เลยใส่นี้ครับเพราะว่าถ้าถอดนี้มันต้องถอดสายเซนเซอร์ ABS ถอดสายเบรกนะครับก็อาจจะถอดเยอะกว่าเดิมแต่นี่ผมถอดนี้แต่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับโอเคครับ